สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มีรถพ่วงแม่ลูกกระบะดำสิบแปดล้อเดิมๆนะครับ เครื่องยนต์สามร้อยยี่สิบแรงม้าราคาแม่ลูก แปดแสนแปดหมื่น บาทนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ แม่ลูกชุดนี้ก็ราคาประกาศขายกันอยู่เป็นราคาเงินสดนะครับ ไม่ได้จัดไฟแนนซ์นะครับเนื่องจากรถพ่วงนี้เป็นรถโรงสีนะครับไม่ใช่เป็นรถเต็นท์นะครับรถยังไม่ได้เข้าเต็นท์นะครับ เป็นรถโรงสีนะครับรถวิ่งข้าวครับ แม่ลูกราคา แปดแสนแปดหมื่น บาทนะครับเครื่องยนต์สามร้อยยี่สิบแรงม้าสองเพลาดำแม่ลูกนะครับ มีสโลนะครับคันนี้ ภายในหัวเก๋งก็เป็นหัวเป็นสมอแล้วนะครับเป็นจอโค้งนะครับหน้าปัดไม่ใช่ปีกนกนะครับ ไม่ใช่หน้าปัดธรรมดานะครับตัวนี้เป็นหน้าปัดโค้งแล้วนะครับเป็นหัวสมอนะครับ แม่ลูกราคาประกาศขายกันอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่น บาทนะครับ สำหรับพวกนี้ก็ขายเป็นเงินสดนะครับไม่ได้จัดไฟแนนซ์นะครับเพราะรถยังอยู่ที่โรงสีอยู่นะครับรถยังไม่ได้เข้าเต็นท์นะครับ สนใจก็โทรทักทายกันเข้ามาได้นะครับโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ แปด หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง นะครับเบอร์นี้มีไลน์นะครับ ราคานี้ถูกสุดๆแล้วครับแม่ลูก พ่วงนะครับ ตัวลูกสองเพลาก็จริงนะครับแต่เป็นดัมเกษตรนะครับเป็นดัมคล่อมนะครับสามารถไปเข้าไร่อ้อยได้เลยนะครับไม่สูงนะครับ ดัมเกษตรก็คือเป็นดัมคล่อมคัสซีนะครับตัวลูกนะครับมันจะเป็นดัมเตี้ยนะครับตัวแม่ก็เป็นกระบะอลูมิเนียมครับตัวลูกเป็นกระบะเหล็กนะครับ แม่ลูกสิบแปดล้อเครื่องยนต์สามร้อยยี่สิบแรงม้านะครับ เกียร์ slow นะครับเกียร์ เอช โอ slow ยกนะครับตัวนี้เข้าไร่อ้อยได้สบายนะครับเป็นเบรกชิปฟรีนะครับ ตัวรถก็เป็น เอฟ เอ็ม สาม เอช นะครับแต่เป็นเครื่องสามร้อยยี่สิบแรงม้านะครับ ฮีโน่นะครับ สภาพพร้อมใช้นะครับ ตัวแม่ก็เป็นกระบะอลูมิเนียมนะครับ เปิดท้ายเปิดข้างได้นะครับ รถวิ่งข้าวอยู่นะครับ ตัวลูกก็เป็นกระบะเหล็กนะครับตัวแม่เป็นกระบะอลูมิเนียมแต่ตัวลูกเป็นกระบะเหล็กนะครับสองเพลาสโลยกครับ เครื่องยนต์สามร้อยยี่สิบแรงม้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นภาพนิ่งนะครับ แม่ลูกก็จะมีให้เห็นกันอยู่ประมาณนี้นะครับตัวลูกก็ยาวก็อยู่ที่ประมาณหกเมตรกว่านะครับ ไม่แน่ใจจะหกเมตรยี่สิบหรือหกเมตรสี่สิบประมาณนี้ครับ รถวิ่งข้าวอยู่นะครับสนใจก็มาดูรถกันได้นะครับ ก่อนจะออกเดินทางก็โทรเช็คปลายทางก่อนนะครับเพราะรถพวกนี้ก็ยังวิ่งงานอยู่นะครับ จะได้สั่งให้รถจอดนะครับสนใจจะดูรถก็โทรกันเข้ามาเบอร์ที่โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ก็ได้ทั้งสองเบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า สอง หก หก เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า เก้า หรือโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ แปด หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง ก็ได้นะครับ ราคาแม่ลูกชุดนี้จัดว่าเป็นรถที่ถูกนะครับ รถพร้อมใช้นะครับ ทะเบียนเต็มนะครับ ทะเบียนพร้อมประกันพรบนะครับ คุณลูกค้าซื้อไปก็ไป ไปโอนได้เลยนะครับ ทะเบียนเต็มทั้งแม่ลูกนะครับ ทะเบียนไม่ขาด ทะเบียนไม่ได้มอ ไม่ได้แจ้งจอดนะครับ คุณลูกค้าซื้อไปก็ไปลงจังหวัดนั้นๆได้เลยนะครับ ไปโอนกันได้เลยนะครับ สภาพยางโดยรวมก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ภายในหัวเก๋งก็สวยๆนะครับ แอร์เย็นนะครับ เครื่องยนต์ สามร้อยยี่สิบ แรงม้า สองเพลาดำแม่ลูกนะครับ ราคา แปดแสนแปดหมื่น ชั่วโมงนี้จัดว่าเป็นรถที่ถูกนะครับ คอกก็เป็นคอกเกษตรนะครับ รถเพราะเป็นรถวิ่งข้าวอยู่นะครับ สนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ เครื่องยนต์ สามร้อยยี่สิบ นะครับ เครื่องดีนะครับ เครื่องดีคัสซีสวยนะครับ ตัวแม่เป็นกระบะอลูมิเนียม ตัวลูกเป็นกระบะเหล็กนะครับ แม่ลูกราคาประกาศขายกันอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่น บาทนะครับ สนใจก็ทักทายกันเข้ามานะครับ แต่ขอแจ้งให้คุณลูกค้าทราบนะครับ พวกนี้ราคาก็ไม่แพงนะครับ ย้ำนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้จัดไฟแนนซ์นะครับ คุณลูกค้าต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้านะครับ เพราะเป็นรถโรงสีนะครับ ขายเงินสดนะครับ ทะเบียนเต็มกันอยู่เลยนะครับ ทะเบียนพร้อมพรบเต็มนะครับ สองเพลา เกียร์ เอช โอ นะครับ มีสโลยกเครื่องยนต์ สามร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ ตัวนี้ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็น พี สิบเอ็ด นะครับ สามร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ เครื่องดีคัสซีสวยนะครับ รถวิ่งข้าวนะครับ ตัวนี้ไม่มีเทอร์โบนะครับ สามร้อยยี่สิบ เทอร์โบอินเตอร์นะครับ เป็นรถวิ่งข้าวนะครับ แม่ลูก สิบแปด ล้อเดิมๆเลยนะครับ สวยนะครับ รถไม่ได้ล้างนะครับ เพราะรถวิ่งงานอยู่นะครับ สนใจก็โทรทักทายกันเข้ามาได้นะครับ แม่ลูกประกาศขายกันอยู่นะครับ แปดแสนแปดหมื่น บาทนะครับ เป็นราคาที่ถูกมากๆครับ ตัวลูกสองเพลาก็จริงนะครับ วิ่งอ้อยได้นะครับ เพราะมันเป็น ดัมเกษตร หรือบางท่านอาจจะเรียกว่าดัมคล่อมนะครับ มันก็จะเตี้ยนะครับ ไม่สูง วิ่งอ้อยได้สบายนะครับ แม่ลูกกระบะดำเครื่องยนต์ สามร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ ภายในหัวเก๋งก็ครบๆนะครับ ตัวนี้เป็นหัวสมอนะครับ ไม่ใช่ปีกนกนะครับ ภายในหัวเก๋งก็เป็นจอโค้งแล้วนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้กระบะอลูมิเนียมนะครับ ตัวแม่ตัวลูกก็เป็นกระบะเหล็กนะครับ รถวิ่งงานอยู่นะครับ ทะเบียนพรบพร้อมโอนนะครับ ตัวลูกเป็นกระบะเหล็กลอนนะครับ ตัวแม่เป็นกระบะอลูมิเนียมนะครับ นี่เลยครับภายในหัวเก๋งก็เป็นจอโค้งแล้วนะครับ เพราะตัวนี้เป็นหัวเป็นหัวสมอนะครับไม่ใช่ปีกนก สภาพโดยรวมก็คือโอเคพร้อมใช้อยู่นะครับแม่ลูกประกาศขายกันอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่น บาทนะครับ สนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับรถวิ่งงานอยู่นะครับ สนใจจะมาชมวันไหนก็ โทรทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ชั่วโมงนี้พวกนี้ถูกถูกมากเลยนะครับ แปดแสนแปดหมื่น แม่ลูกเลยนะครับ เครื่องยนต์ก็สามร้อยยี่สิบแรงม้านะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้ายังไม่ถูกใจก็ฝากคุณลูกค้ากดติดตามไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบวิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ